การนำเสนอการบริหารจัดการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ เพื่อการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศสถานศึกษา ภาคเรียนที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาสมรรถนะเด็กอย่างสร้างสรรค์ด้วยเทคโนโลยี บนพื้นฐานคุณธรรมที่ดีงาม เพื่อก้าวสู่การเป็นนวัตกร พันธกิจ ส่งเสริมและพัฒนาเด็กให้มีสมรรถนะในการใช้ชีวิตพื้นฐาน ใช้เทคโนโลยีมีความคิดสร้างสรรค์ควบคู่คุณธรรม ส่งเสริมการบริหารจัดการศึกษาที่ได้มาตรฐาน สอดคล้องกับมาตรฐานการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และส่งเสริมความร่วมมือของภาคีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ข้อมูลพื้นฐานของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ ผู้บริหาร นายธีรศักดิ์ขวัญศรีวงศ์ ครูผู้สอนจำนวน สิบสอง คน ฝ่ายสนับสนุนการสอน สาม คน จำนวนเด็กทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน มีห้องเรียนทั้งหมดจำนวน เก้า ห้อง ชั้นเตรียมอนุบาล สอง ห้องเรียน ชั้นอนุบาลที่หนึ่ง จำนวน สาม ห้องเรียน ชั้นอนุบาลปีที่สอง จำนวน สอง ห้องเรียน ชั้นอนุบาลสาม จำนวน สอง ห้องเรียน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน การบริหารจัดการโดยกระบวนการ พี ดี ซี เอ เอ P Plan ร่วมกันวางแผน D Do ร่วมกันปฏิบัติ C Check ร่วมกันตรวจ A Act ร่วมกันปรับปรุง A Accountability ร่วมกันรับผิดชอบ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ คณะครูร่วมกันวิเคราะห์ความจำเป็นของสถานศึกษา ชุมชน สังคม และท้องถิ่น รวมถึงผลการเรียนรู้ของเด็ก ปัญหาและแนวทางการพัฒนา เพื่อนำข้อมูลมาจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้ครูใช้เป็นแนวทางในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้แก่เด็กปฐมวัย สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สาม ปี ระดับชั้นเตรียมอนุบาล และสำหรับเด็กอายุ สามถึงหก ปี ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม หลักสูตรมีความยืดหยุ่นสอดคล้องกับเป้าหมายการจัดการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกำหนดเป้าหมาย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมีการกำหนดวางแผนงานการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินการใช้หลักสูตร เพื่อนำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตร ให้มีความสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา สำหรับใช้เป็นแนวทางในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้แก่เด็กปฐมวัย ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดกระบวนการเรียนรู้ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ได้ศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล และนำผลมาพัฒนา โดยวิเคราะห์ผลการเรียนรู้ ปัญหา และแนวทางในการพัฒนา สำหรับใช้เป็นข้อมูลในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้แก่เด็กปฐมวัย ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การจัดการเรียนการสอน เน้นให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์และลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้กระบวนการกลุ่มและแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการทั้งสี่ด้านตามวัย และเกิดสมรรถนะตามทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมีเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด และวัดครอบคลุมพฤติกรรมของนักเรียนทุกด้าน เช่น แบบสังเกตพฤติกรรม แบบสัมภาษณ์ การตรวจใบงาน ชิ้นงาน แบบประเมินพัฒนาการ เป็นต้น โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดเกณฑ์การประเมินตามความเหมาะสมกับความสามารถตามวัยของผู้เรียน กิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจะบูรณาการการเรียนรู้กับกลุ่มวิชาอื่นๆ ได้แก่ วิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน โดยจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ คำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน และส่งเสริมให้เด็กนักเรียนเกิดสมรรถนะการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้น เพื่อค้นหาความสามารถพิเศษของผู้เรียน ผ่านการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ให้เด็กกล้าพูดกล้าแสดงออกในการทำกิจกรรม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมีการพัฒนาและส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ โครงการพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย เพื่ออบรมบ่มนิสัยให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามอัตลักษณ์ที่สถานศึกษาได้กำหนดไว้คือ คิดแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โดยในแต่ละโครงการมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน รายงานผลการดำเนินงานตามแผนโครงการที่กำหนดไว้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมีการพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา คณะครูมีการผลิตสื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ และแก้ไขปัญหาผู้เรียน รวมถึงการใช้สื่อทางเทคโนโลยี เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการขยายผลการใช้สื่อ และเผยแพร่สื่อเพื่อการศึกษาให้แก่ผู้ที่สนใจ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จัดโครงการการนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ โดยดำเนินการนิเทศใช้หลักสูตรเป็นไปตามเกณฑ์ มีการประชุมรายงานผลการนิเทศ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างเพื่อนครู เพื่อให้ครูนำผลการนิเทศมาพัฒนา ปรับปรุงกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียน หก การวิจัยในชั้นเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กส่งเสริมให้คณะครูมีความรู้ความเข้าใจและตระหนักในการทำวิจัย เพื่อพัฒนาการศึกษาโดยร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาผู้เรียน ผ่านการแลกเปลี่ยนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผู้เรียน มีการเผยแพร่ผลงานทางการวิจัย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในสถานศึกษา และนำผลการวิจัยมาพัฒนาการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ เจ็ด การประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ เพื่อร่วมคิด วางแผน ร่วมทำ และร่วมรับผลประโยชน์ในการจัดการศึกษา รวมไปถึงร่วมแก้ไขปัญหาและพัฒนาเด็กในทุกๆด้าน ด้านที่สอง การบริหารงานงบประมาณ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การจัดทำแผนงบประมาณและคำขอตั้งงบประมาณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ ได้มีการจัดทำรายละเอียดแผนงบประมาณ แผนงานโครงการตามตัวชี้วัดความสำเร็จของสถานศึกษา โดยมีการกำหนดงบประมาณ การพิจารณา ทบทวนและปรับปรุง ตามเป้าหมาย กลยุทธ์ ผลผลิตของโครงการกิจกรรม มีตัวชี้วัดผลสำเร็จ ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการใช้จ่ายงบประมาณ ซึ่งได้มีการจัดทำโครงการและกิจกรรมต่างๆ มีการรายงานจำนวนเด็กตามระบบสารสนเทศการศึกษาท้องถิ่นหรือ แอล อี ซี ให้หน่วยงานต้นสังกัดรับทราบ เพื่อนำข้อมูลไปขอรับงบประมาณต่างๆ จากสำนักงบประมาณ และทางสถานศึกษาได้นำมาประกอบการพิจารณาจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้สอดคล้องกับการประมาณรายได้ของสถานศึกษา ซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อขอความเห็นชอบต่อคณะกรรมการสถานศึกษาในการใช้แผนการปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาทิเช่น โครงการค่าอาหารกลางวัน ค่าจัดการเรียนการสอน ค่าเครื่องแบบนักเรียน ค่าจัดซื้อหนังสือเรียน และค่าอุปกรณ์การเรียน ตัวชี้วัดที่สอง การจัดทำแผนปฏิบัติการใช้จ่ายเงินของสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ห้า ปี แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาที่ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา มีการจัดทำโครงการกิจกรรมต่างๆมากมายที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา นโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด ที่ให้มีการพัฒนาการจัดการศึกษาในสังกัดเทศบาลนครเชียงใหม่ให้ได้มาตรฐาน ซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้นำนโยบายจากหน่วยงานต้นสังกัดมาเป็นกรอบแนวทางกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาของสถานศึกษา แบ่งเป็น เจ็ด ยุทธศาสตร์ได้แก่ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง สมรรถนะผู้เรียน กลยุทธ์ การพัฒนาสมรรถนะเด็กอย่างสร้างสรรค์ ยุทธศาสตร์ที่สอง เทคโนโลยีและภาษาเพื่อการสื่อสาร กลยุทธ์ การใช้เทคโนโลยีและภาษาเพื่อการเรียนรู้ ยุทธศาสตร์ที่สาม คุณธรรม จริยธรรม กลยุทธ์ การส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมสำหรับเด็ก วัฒนธรรม ยุทธศาสตร์ที่สี่ โคดดิ้ง กลยุทธ์ การพัฒนาการคิดคำนวณอย่างสร้างสรรค์ ด้วยการใช้สื่อเทคโนโลยีทางการศึกษา ยุทธศาสตร์ที่ห้า สุขภาพ พลานามัยดี กลยุทธ์ การส่งเสริมสุขอนามัยและภาวะโภชนาการของเด็ก ยุทธศาสตร์ที่หก การพัฒนากระบวนการบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ กลยุทธ์ที่ หกจุดสี่ การพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ยุทธศาสตร์ที่เจ็ด การส่งเสริมความร่วมมือในการพัฒนาเด็ก กลยุทธ์ การบูรณาการความร่วมมือระหว่างผู้ปกครองชุมชนและภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ สาม การดำเนินงานทางการเงิน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ มีการออกใบเสร็จทุกครั้งที่มีการรับเงิน มีการบันทึกรับเงินจ่ายเงินในทะเบียนคุม มีหลักฐานการจ่ายเงินที่ได้รับการอนุมัติ และมีการจัดทำรายงานประจำเดือนส่งหน่วยงานต้นสังกัดทุกครั้ง อาทิเช่น เงินค่าอาหารกลางวัน ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ค่าจัดการเรียนการสอน ค่าเครื่องแบบนักเรียน ค่าหนังสือเรียน ค่าอุปกรณ์การเรียน เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สี่ การดำเนินการพัสดุ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ มีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง การตรวจรับถูกต้องตามระเบียบ ดำเนินการจัดจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ทุกโครงการที่มีการใช้จ่ายเงิน มีการลงทะเบียนบัญชีวัสดุ และลงทะเบียนคุมทรัพย์สิน มีข้อมูลความต้องการของผู้ขอใช้พัสดุ และมีการตรวจสอบพัสดุประจำปีที่เป็นปัจจุบัน ด้านที่ สาม ด้านการบริหารงานบุคคล ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การจัดระบบบริหารงานบุคคล ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ มีการจัดทำทะเบียนประวัติบุคลากรให้เป็นปัจจุบัน โดยในแฟ้มประกอบด้วย สำเนาวุฒิการศึกษา สำเนาบัตรข้าราชการ สำเนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู จัดทำข้อมูลนักเรียนและการจัดชั้นเรียน จำนวนชั่วโมงการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรของสถานศึกษา วางแผนการจัดอัตรากำลังครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีจำนวนเพียงพอและเหมาะสม โดยประสานการดำเนินการ และประเมินสภาพความต้องการกำลังคนกับภารกิจของสถานศึกษา จัดองค์กรโครงสร้างการบริหารงาน จัดทำเนียบครูและบุคลากรทางการศึกษา กำหนดหน้าที่และวิธีการดำเนินงานของครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการศึกษาร่วมกับฝ่ายงานบริหาร ตัวชี้วัดที่ สอง การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน ดำเนินการจัดเตรียมเอกสารประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานครูและพนักงานจ้าง และแจ้งพนักงานครูดำเนินการส่งเอกสารหลักฐาน ประกอบการพิจารณาการประเมินผลการปฏิบัติงานตามรอบปีงบประมาณ ดำเนินการเรื่องการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานครูทุก หก เดือน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นค่าตอบแทนประจำปี ดำเนินการเรื่องประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานครู ครั้งที่ หนึ่ง เดือนเมษายน ครั้งที่ สอง เดือนตุลาคม เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ตัวชี้วัดที่ สาม การดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการลา จัดทำเอกสารหลักฐานการปฏิบัติราชการ และหลักฐานที่เกี่ยวข้อง เช่น บัญชีลงเวลาปฏิบัติราชการ รับและเสนอใบลา จัดทำสถิติวันลาหยุดราชการของพนักงานครู และบุคลากรทางการศึกษาประจำปีพร้อมเก็บหลักฐาน สรุปรายงานวันลาประจำเดือนของพนักงานครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งงานการเจ้าหน้าที่ สรุปและรายงานสถิติการลาประจำปี ตัวชี้วัดที่ สี่ การดำเนินงานด้านวินัยและการรักษาวินัย การรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาวินัย พนักงานครูและบุคลากร แนะนำให้ความรู้และพัฒนาข้าราชการครู และเกี่ยวกับข้อวินัยข้าราชการ กฎหมาย กฎระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ ด้านที่ สี่ ด้านบริหารงานทั่วไป ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ มีการใช้ระบบสารสนเทศทางการศึกษาท้องถิ่น แอล อี ซี อี ซี อี โปรแกรมประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัย โปรแกรม Kids Diary School แบบบันทึกภาวะเจริญเติบโตของเด็กวัยเรียน และพัฒนาการเด็กตามคู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ดี เอส พี เอ็ม ระบบฐานข้อมูลสารสนเทศ การพัฒนาเด็กปฐมวัยตามมาตรฐานชาติ เอ็น ซี ซี เอส โดยมีหัวหน้างานวิชาการเป็นผู้ดูแลระบบ ติดตาม ตรวจสอบ การบันทึกข้อมูลเด็กโดยครูประจำชั้น นอกจากนี้ยังมีการจัดทำสารสนเทศ เพื่อการบริหารจัดการ โดยมีข้อมูลสถานศึกษา ข้อมูลเด็ก ข้อมูลครูและบุคลากรชุมชน ตัวชี้วัดที่ สอง การพัฒนาองค์กรและเครือข่ายการศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ มีการจัดกิจกรรมรู้รอบปลอดภัย ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในการให้ความรู้เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน การเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ต่างๆ เช่น แผ่นดินไหว การจมน้ำ และการเอาตัวรอดจากการติดอยู่ในรถยนต์ และเครือข่ายจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในการส่งนักศึกษาฝึกประสบการณ์สอนวิชาชีพครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ได้ให้การต้อนรับนักศึกษาปริญญาโทจากสาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการเข้าศึกษาดูงาน ด้านการประกันคุณภาพในสถานศึกษา และแนวทางการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี สู่การปฏิบัติของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ ตัวชี้วัดที่ สาม ระบบงานสารบรรณภายในสถานศึกษา หนึ่ง ตรวจรับเอกสาร สอง ประทับตารับส่งหนังสือราชการ กรอกรายละเอียดเลขรับส่ง วันเดือนปีและเวลา สาม เจ้าหน้าที่ธุรการจัดเก็บเอกสารและส่งต่อไปยังผู้เกี่ยวข้อง สี่ จัดเก็บเอกสารแยกหนังสือราชการภายนอกและภายใน ตัวชี้วัดที่ สี่ การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่มีอาคารเรียน สอง อาคารคือ อาคารไทยเข้มแข็ง ห้าสิบสอง และอาคารนครเชียงใหม่ ห้าสิบเก้า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่เปิดสอนตั้งแต่ระดับ สอง ขวบถึง ห้า ขวบ มีเด็กจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน จำนวน เก้า ห้องเรียน โรงเรียนมีเนื้อที่ สี่ ไร่ แปดสิบสี่ ตารางวา และมีห้องปฏิบัติการสำหรับการเรียนรู้และใช้งานต่างๆ ได้แก่ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องพยาบาล ห้องประชุม โรงอาหาร สนามเด็กเล่นกลางแจ้ง และห้องน้ำ ตัวชี้วัดที่ ห้า งานกิจการนักเรียน การจัดการเรียนการสอนสอดคล้องกับหลักคุณธรรม แปด ประการ และกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมวันเข้าพรรษา วันไหว้ครู วันพ่อ วันแม่ และกิจกรรมที่เกี่ยวกับประเพณีไทย เด็กๆ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ เข้าร่วมกิจกรรมกีฬาสานสัมพันธ์วันปฐมวัย ส่งเสริมทักษะทางด้านกีฬา และทำให้เด็กมีประสบการณ์นอกห้องเรียน โดยมีผู้ปกครองเข้าร่วมกับคณะครู เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างบ้านเด็กและโรงเรียน โครงการ Graduation Day งานรับสัมฤทธิบัตรเด็กที่จบการศึกษาระดับชั้นอนุบาล สาม ตัวชี้วัดที่ หก การประชาสัมพันธ์การศึกษา การประชาสัมพันธ์ทางสื่อโซเชียลมีเดียได้แก่ Facebook และ YouTube ภายใต้ชื่อศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ทางจุลสารจดหมายข่าวรายเดือน และสมุดสานสัมพันธ์ระหว่างบ้านและโรงเรียน Best Practice การสร้างรูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสมรรถนะเด็กปฐมวัย เจ็ด ด้าน ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ เอส ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ นวัตกรรมทางการศึกษาของสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ พี ดี ซี เอ เอส Model โดยนวัตกรรม พี ดี ซี เอ เอส Model ใช้เรียนรู้ผ่านกิจกรรม Best Practice ดังนี้ Master Chef Junior Science and Show Art Health for Fun และ Chinese World พี ดี ซี เอ เอส Model มีขั้นตอนและความหมายดังนี้ P Preparation การเตรียมความพร้อมสนทนากับเด็ก Do Do What การแจ้งจุดประสงค์เนื้อหากิจกรรม C Cooperation การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วางแผนการทำงานร่วมกันเป็นทีม A Activity กิจกรรมลองทำดู S Summary การสรุปองค์ความรู้ กิจกรรม Master Chef Junior เป็นกิจกรรมที่เด็กๆ จะได้เรียนรู้จากกับอาหารที่มีประโยชน์ตามหลักโภชนาการอาหาร เด็กๆ ได้ประสบการณ์การเรียนรู้จากการลงมือทำอาหารจริงจากเมนูต่างๆ โดยเป็นการทำตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ เอส Model ในการแลกเปลี่ยนความคิด การปฏิบัติตามขั้นตอนการทำอาหาร อาทิเช่น การทำอาหารไทย การทำขนมไทย ตลอดจนการนำเสนอผลงานของตนเองด้วยความภาคภูมิใจ ทำให้เด็กมีความมั่นใจและประสบการณ์ตรง จากผลงานของเด็กสามารถนำไปร่วมจัดบูธในงานสำคัญต่างๆ เช่น การทำขนมบ้าบิน กิจกรรม Science and Show ส่งเสริมสมรรถนะทางด้านวิทยาศาสตร์และการทดลอง มีกิจกรรมที่หลากหลาย เด็กๆ สนุกกับการทดลองวิทยาศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน เช่น กิจกรรมภูเขาไฟระเบิด กิจกรรมสนุกกับฟองสบู่ กิจกรรมการจมการลอย โดยการเรียนรู้ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ เอส Model เด็กๆ จะได้เรียนรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ เครื่องมือที่นำมาใช้ทดลอง และประสบการณ์ที่นำไปใช้เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันได้ กิจกรรม Art ส่งเสริมสมรรถนะทางความคิดสร้างสรรค์ กิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมทางด้านศิลปะ ร่วมกับการรู้จักใช้วัสดุอุปกรณ์ในท้องถิ่น รู้จักการนำของใกล้ตัวมาประดิษฐ์รีไซเคิล เช่น การทำกระดาษสาจากกระดาษเหลือใช้นำมารีไซเคิลกลับมาใช้งานอีกครั้ง โดยเด็กๆ ได้ลงมือเรียนรู้และทำตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ เอส Model มีการรับฟังความคิดเห็นและการลงมือทำตามขั้นตอน และสร้างสรรค์เป็นผลงานของตนเองด้วยความคิดสร้างสรรค์ Health for Fun ส่งเสริมสมรรถนะทางร่างกายของเด็กปฐมวัย ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ อาทิเช่น การวิ่งซิกแซก การวิ่งเก็บของ การเรียนรู้บูรณาการเข้ากับวัฒนธรรมไทย การละเล่นต่างๆ ทำให้เด็กได้เกิดการพัฒนาทางกล้ามเนื้อมัดใหญ่ และการเรียนรู้กฎกติกาในการเล่นกับผู้อื่น Chinese World ส่งเสริมสมรรถนะทางด้านภาษาจีน ผ่านการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ที่หลากหลาย โดยเด็กๆ ได้ร่วมกันสนทนาและแลกเปลี่ยนความคิดตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ เอส Model ตลอดจนการนำเสนอผลงานของตนเอง การเรียนรู้วัฒนธรรมจีน ประดิษฐ์สัตว์มงคลของจีน กิจกรรมการปั้นโมเดลอาหารจีนจำลอง การทำอาหารจีน เกี๊ยวน้ำ การเรียนรู้ Chinese Unplugged Coding และกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อย ฝึกให้เด็กๆ ได้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ จากกิจกรรมทั้งหมดที่เด็กๆ ได้เรียนรู้ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ เอส Model ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ ได้นำไปเสนอและเผยแพร่นวัตกรรมในงานเปิดบ้านวิชาการของทางสำนักศึกษาเทศบาลนครเชียงใหม่ และคณะศึกษาดูงานจากองค์กรต่างๆ ที่เข้ามาศึกษาดูงานทางกระบวนการจัดการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ ผลการดำเนินงาน คุณภาพเด็ก คุณภาพครู คุณภาพสถานศึกษา และผลต่อชุมชน ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ หนึ่ง คุณภาพเด็ก เด็กได้รับการพัฒนาสมรรถนะ โดยผ่านกิจกรรมที่เด็กสนใจและหลากหลาย มีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ผ่านเกณฑ์ระดับดี ร้อยละร้อย เด็กสามารถลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ค้นหาคำตอบได้ด้วยตนเอง สามารถแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความมั่นใจและกล้าแสดงออก สอง คุณภาพครู ครูมีการจัดกระบวนการเรียนที่มีคุณภาพ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นให้เด็กได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง มุ่งพัฒนาสมรรถนะทั้งเจ็ดด้านของเด็ก มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี มีการนิเทศติดตาม เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้ครูและบุคลากรของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ได้รับการยอมรับและสามารถเป็นผู้นำทางวิชาชีพในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ที่เข้ามาศึกษาดูงาน และได้รับรางวัล ได้แก่ นางสาวสารทนันตา ตำแหน่งผู้ช่วยครูผู้ช่วย ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมการประกวดแข่งขันสื่อนวัตกรรมทางการศึกษาระดับชั้นศูนย์เด็กเล็ก ในการประกวดแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคเหนือ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมืองระแหงวิชาการ ณ เทศบาลเมืองตาก จังหวัดตาก และได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดแข่งขันสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา ระดับชั้นศูนย์เด็กเล็ก การแข่งขันทักษะวิชาการและงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศ ครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เทศบาลนครเชียงราย สาม คุณภาพของสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ เป็นที่ยอมรับของเครือข่ายการศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับสถานศึกษา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาศึกษาดูงานทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบสาม แห่ง และได้รับการรับรองคุณภาพการศึกษาจาก สมศ สี่ ผลต่อชุมชน ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมต่อการจัดการศึกษา ผู้ปกครองชุมชนมีความเข้าใจ การพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย และเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษามากขึ้น